สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินข้าวปุ้นนำกัน เบิ่ง เฮ็ดได้ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ข้าวปุ้น ตีนไก่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวเหนียว
เอาไป เอาไปนู่น เอาไปนู่น ไป ไปนู่น เอาไปนู่น ไป มาจ้ะพี่น้องจ๋า กินข้าวปุ้นนำกัน ตาหน่อยไปเผาผี ตาหน่อยบ่อยู่ ไปเผาผี กินง่ายๆ อีกแล้วมื้อนี้ ขอใส่มือได้เด้อพี่น้องเด้อ ซดน้ำก่อน แซ่บ มึงย้อมผม ล้างออกบ่ทันได้แล้ว ล้างออกบ่ทันได้ดีอยู่ มาจ้ะ กินข้าวปุ้นนำกัน ย้อมผม ทันได้ล้าง นั่นดี ทันได้ล้างออกดี น้ำยากะทิ เนเน่กินข้าวผัด เฮ็ดข้าวผัดให้เพื่อนกิน
แม่แพ้ เห็นหนูบ่
เห็นอยู่ มื้ออื่นเนเน่ก็ไปโรงเรียน จ๋า พ่อไปไสมาบอกป้าๆ น้าๆ ดู
ไปเผา ไปเผาผี
ไปเผาผีไส
ไปเผาผีคริสต์มาส
เบิ่งเฮ็ด เบิ่ง อย่าเฮ็ดแม่ อย่าเฮ็ดแม่
ปิดตัวลัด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 
ตาหน่อยไปเผาผี
ตาหน่อยไปเผา เขาต่อย
เนเน่อยู่กับแม่
นี่แหละว่าแม่เด็กของแม่
คนเที่ยวหลาย
ไปหาแม่นะ
จ้ะ คนเที่ยวทางหลาย เพราะว่าเขาเจ้าไปหยัง
มาหาแม่ เข้าไปเร็ว
ก็เลยพาเนเน่ออกมาอยู่หน้าบ้าน ถึงยุงหลายนำล่ะพี่น้อง ยุงอั่นยุงลายเด้ค่ะ ยุงลายเด้บ่แม่นยุงอันนั้นเด้
หนูน้อยคะ
ยุง จ้า
เห็นหมาป่าหรือเปล่า
อู้หมาป่าไปทางนู้นแล้วค่ะ
เหรอ
ค่ะ
เห็นเขามาเอา มา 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 มาเอาหนังสือหมาป่าไหม
ยุงลายหลาย
เห็นหนังสือ อันนี้หนังสือหมาป่าใช่ไหม
ใช่ หมาป่าออกไปเล่นข้างนอกนะมันร้อนไป
ครับ เป็นปืน
บ่ ล้างออก
เอ๊ะจะไม่ใช่มีนี่นะจะเป็นปืน
เดี๋ยวก็สิล้างอีก
จะเป็นปืนใหญ่ปัง
ไปดูซิใครมา
ปืนปัง
น้ำเข้าหู
เขาหูบ่
จ้า
เขาตาบ่
น้ำเข้าหูอีก
ตาหูตาบ่ ตาเขาอีปีจิมี่บ่ ตามเขาอีจิมี่ คู่สาวค่ะ แล้วมาพับที่นอนตั้ง
ไม่ได้ฟงเข้าหูจ้งมัน
เราจะพับนี้ แล้วก็พับนี้
สลัดออกคือได้ทั้งบ่ออก
พับนี้
ลูกชิ้น
นิดเดียวแล้วก็ตรงนี้
ตอนน้อยๆ
แล้วก็ตรงนี้
เพิ่นว่าพายุสิเข้า
แล้วก็ พับ ตรงนี
แม่นบ่
้
วันที่ 16
เรามาพับหนังสือกัน ไป เราจะ มัดนี้ลงไป
อาจสิแม่นอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวปืน
ว่าเข้าภาคอีสาน
แล้วเราก็กอด เราก็ ชึบอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ ปัง ปังไป เราก็ไปตรง
เดี๋ยวน้ำก็ท่วมอีก
นี้ แล้วก็ข้าม เสาไฟ แล้วก็ปังใส่แม่
แม่ก็ตาย
ปัง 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 ปัง
เออ
แม่เลยจะฟังว่าใครอยู่ในนั้น
เราก็สิได้พาพี่น้องไปเบิ่งน้ำท่วมอีก
น้องน่ากลัว
หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งท่วมทุกปี
ตาทุกดี
บ่มีปีใดที่บ่ท่วม ที่ท่วมน้อยท่วมหลาย
ฟาเบ
ถ้ามันขาด ถ้าสะพานกั้นน้ำมันขาดมันก็มาทางเฮาถ้ามันบ่ขาดมันก็มาบ่ได้แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดดีแล้ว มันน่าสิบ่ขาดดอก
ไอ
ปีเพชรมาอยู่แรกๆ ปีที่เพชรบ่ทันได้เฮ็ดเรือนท่วม ท่วมฮอดแอว
เด็ก น้อย ไปไป ไป ไป ไป
จนนี้เนี่ยได้4 ปีแล้วเนาะ ปีหน้าก็5 ปีแล้ว
หนูน้อย
จ้า
เห็นลูกเราหรือเปล่า
อืม
ลูกเธอ ลูกเราอยู่ไหน
เราไม่เห็นเลย
หรอ อยู่ป่าดินหรือเปล่า
โอ้ยเธอไปตักน้ำมาให้แม่กินหน่อย
โอเค
แม่เผ็ดมาก
ค่ะ เดี๋ยวไปดู
ข้อยกินถึงลูกโดด ข้อยจะไปล้างหัวอีกก่อนพี่น้อง ไปล้างให้ได้หล่อน เอาไปเฮ็ดเวียกก่อน ขอบคุณนะคะ ใช้ได้บ่ลูกอะ
โอ้
ว้ายเผ็ด
เจ๊จะกินน้ำที่ละตักมาให้แล้ว
<laughs> เผ็ดก็กินน้ำที่หละตักมาให้แล้วฮะ ยอมแล้วหัวน่ะเห็นบ่น่ะ
น้องเหนียวว่าแม่นอน หิวนอนอยากนอนอีก อยู่ที่นอนนอนก็ได้
ผัวข่อยแล้วว่าให้แต่ข่อยหลาย เลียฮอดมือ <laughs> ผัวข่อยลาวว่า หัวเจ้าคือหงอกหลายแท้ซั่น หัวข่อยหงอกอีหลีพี่น้อง หงอก หงอกแบบ หงอก หงอกเส้นน้อยๆ หงอกเส้นย้อยๆ แหม มันก็ตามอายุแหละ มันก็ตามอายุ แต่ว่าบางคนเพิ่นก็บ่หงอก น้องเนเน่ แม่จ๋าซักไว้ให้ ให้เอาไปโรงเรียน ไปเอาอันใหม่มานอนค่ะ ไปค่ะ ลูกข่อย ข่อยซักอันนี้ อย่างหอมให้ เอามาเล่นเฉย
อะไรอ่ะ
เออ พ่อเพิ่นเว้าเรื่องสิพาเพิ่นไปขายของให้ฟัง
อะไรอ่ะ อยู่ในมือแม่
กินดูสิ
อะไรอ่ะ
มะม่วงกวน ชิมดูสิลูก พ่อเพิ่นเว้าเรื่องสิพาเพิ่นไปขายของ
ขายของไอติมแม่
เลิกโรงเรียนมาก็ไปขาย แล้วเพิ่นก็บอกว่าอะไรนะ อัน สวัสดีค่ะ ซื้ออะไรนะ พ่อบอกว่าซื้ออะไรนะ ซื้อ
ซื้อไอติม
ไม่ใช่ เราไม่ได้ไปขายไอติม อันนี้เราขายของเรา
ขายข้าวปุ้น
ขายข้าวปุ้น จะพาเพิ่นไปขายนำตลาดนำ อย่า ถอย ถอย จะอีหยังกัดขาบ่น่ะ ขาแห้งเลยอ่ะ แหล่บ่ แหล่ทั้งแม่ทั้งลูก หนูสวยไหม ถามป้าป้านะ หนูไม่สวย หนูขี้เหร่ เดี๋ยวโตขึ้นหนูก็สวยนะลูก ไม่เป็นไร เอา บ๊ายบาย ปิดกล้อง ปิดกล้องเลย
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ บ๊ายบาย
ปิดสิ